ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Vanguards นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Akaza EVO นะครับทุกคน นี่นะครับเดี๋ยวให้ดู passive กันก่อนนะครับ passive นะครับก่อน EVO นะครับจะเป็นการลดเวลาสถานะลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วจะเพิ่ม damage สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกครั้งที่โดนโจมตีนะ เพิ่มสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ passive ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ จะเป็น skill นะครับ จะต้องอัพให้ถึงขั้นที่แปดก่อนนะครับอ่ะ พอปลดล็อก skill นะครับ skill นะครับ พอกดใช้งานนะครับ จะเพิ่ม damage กับระยะเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วจะไม่โดน stun นะครับ skill เนี่ยจะพอกดไปแล้วนะครับ จะใช้งานได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ และ cooldown อยู่ที่ หกสิบ วินาทีนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะ โอเค ผมว่ามันค่อนข้างที่จะ เก่งอยู่นะ skill ของมันเนี่ย อาจจะเอาไปใช้งานได้ดีนะครับในบอสอีเวนต์นะสำหรับ Akaza นะครับทุกคน ต้องลองดูนะครับ โอเคไป นะครับมาถึงเราก็วางเลยนะครับ ใช้เงิน หนึ่งพันสามร้อย นะเออใช้เงินถูกนะครับ แล้วก็วางอยู่ที่วางได้สี่ตัวเลยนะครับ อืม ใช้เงินถูกนะครับ แถมวางได้เยอะด้วย เดี๋ยวผมขอฟาร์มตังค์สักครู่นะครับ อ่าโอเค ครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันก่อนนะครับ นี่ เป็นการต่อยหมัดอากาศออกไปนะครับอืมเป็นการโจมตีหลายฮิตด้วยนะ นี่นะครับอ่ะ โอเค ครับอืม ขออนุญาตฟาร์มตังค์สักครู่นะครับทุกคน อ่า โอเค เออ damage ก็ใช้ได้อยู่นะครับอืมหลังจากที่ อี โว อี โว มานะเออ เก่งเก่งขึ้นนะครับเก่งขึ้น อืม นี่นะเออแอนิเมชันสวยดีนะครับสำหรับ Akaza นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวฟาร์มตังค์สักครู่หนึ่ง โอเค ไม่หลุดหรอก นั่นแหละอืม โอเคนะครับค่อนข้างที่จะ โจมตีนานนิดนึงนะครับอืมแต่ damage เนี่ยใช้ได้นะเออส่วนระยะเนี่ยผมได้ buff ระยะมานะครับมันเลยไกลนิดนึงนะครับ อ่า ใช้เงินวางถูกนะครับ อืม แถมวางได้เยอะด้วย โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มอัพกันดีกว่านะครับ โอเค วางดักไว้ก่อนเดี๋ยวหลุด นะครับ อ่ะ มาอัพกันดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ ใช้เงิน สองพันหกร้อย นะครับ damage จะเป็น สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ ระยะเวลาโจมตีนะครับ เหลือ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ระยะเพิ่มเป็น สามสิบจุดหก นะครับ อ่า ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน สามพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับ damage จะเป็น สามพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง วิเท่าเดิมนะครับ ระยะเพิ่มเป็น สามสิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ แล้วก็แอนิเมชันใหม่นะครับ อ่า อ่า เป็นการโจมตีฮิตเดียวนะครับ วง เอ โอ อี เนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับ นี่กระโดดไปต่อยอย่างนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน สี่พันหกร้อย นะครับ damage จะเป็น สี่พันหกร้อยยี่สิบ นะครับ ระยะเวลาโจมตีเนี่ยเหลือ หกจุดหก นะครับ ระยะเพิ่มเป็น สามสิบสี่ นะครับ อ่า ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หกพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ damage จะเป็น ห้าพันสามร้อยสิบ นะครับ อ่า หกจุดหก วิเท่าเดิมนะครับ ระยะเพิ่มเป็น สามสิบห้าจุดสี่ นะครับ อ่า ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน เจ็ดพันสามร้อย นะครับ damage จะเป็น หกพัน นะครับ หกจุดหก วิเท่าเดิมนะครับ ระยะเป็น สามสิบแปดจุดเก้า นะครับ โอเคนะครับ ทุกคน หลังจากที่อัพไปขั้นเมื่อกี้นะครับ อ่ะ การโจมตีของ Akaza นะครับ จะเปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นเส้นตรงนะครับ อ่ะ แล้วก็จะตีหลายฮิตด้วยนะ อ่า โอเค เดี๋ยว เริ่มหลุดละ โอเคนะครับ มาขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ damage จะเป็น หกพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ระยะเวลาการโจมตีนะครับ เหลือ หกจุดหนึ่ง นะครับ อ้าว โอเคนะครับ ต่อกัน Akaza นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ damage จะเป็น หกพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ระยะเวลาการโจมตีนะครับ เหลือ หกจุดหนึ่ง นะครับ ระยะเป็น สี่สิบจุดสาม นะครับ อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ damage จะเป็น เจ็ดพันสี่สิบ นะครับ หกจุดหนึ่ง วิเท่าเดิมนะครับ ระยะ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ อ่า เดี๋ยวรอตังค์สักครู่หนึ่งนะครับ อ่า โอเคนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบสาม นะครับ อ่า damage นะครับ เป็น แปดพันแปดสิบ นะครับ หกจุดหนึ่ง วิเท่าเดิมนะครับ ระยะ สี่สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมี skill กดเพิ่มเข้ามานะครับ อ่า นี่นะครับ skill เดี๋ยวผมจะใช้ที่หลังนะครับ อ่า เห็นปะ นี่นะครับ cooldown อยู่ที่ หกสิบ วินะครับ อืมซึ่ง skill นะครับพอกดใช้งานไปนะ ผลของ skill นะครับจะอยู่ อ่า ยี่สิบห้า วินาทีนะครับอ่าแล้วจะหายไปนะครับโอเค ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบ นะครับ ระยะเวลาการโจมตีนะครับเพิ่มเป็น เจ็ดจุดห้า วินะครับแล้วก็ระยะเพิ่มเป็น สี่สิบสามจุดแปด นะครับแอนิเมชันใหม่นะ นี่ นะครับอุ้ยอนิเมการโจมตีเป็นแบบนี้นะครับทุกคน เฮ้ย จะไม่ใช่เส้นตรงนะครับแต่ว่าจะเป็นการแบบ ไปพุ่งไปตีอะแล้วโดนแบบเป็นเส้นตรงนะครับอ่าอารมณ์เหมือนเส้นตรงนะแต่ไม่ใช่นะครับอืม โอเคนะครับขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่ง นะครับอ่า damage นะครับจะเป็น หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง วิโจมตีนะครับระยะเป็น สี่สิบห้าจุดเก้า นะครับ อ่า ครับ Akaza นะครับอัพทั้งหมดนะครับสิบขั้นนะครับใช้เงินถูกมากนะครับใช้เงินแค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับทุกคนเออแถมวางได้สี่ตัวเลยนะ เออ ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการกด skill นะครับปึ๊บ อ่า นี่เห็นไหมเพิ่ม damage กับระยะนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ดูดิระยะแบบ ระยะโคตรกว้างอ่ะทุกคนระยะหกสิบเอ็ดนะครับ damage ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ นะครับอืม นี่ยังไม่รวมกับ passive อันนี้นะครับที่โดนบอส stun นะเอ้ยโดนถ้าเกิดว่าได้รับการโจมตีนะครับจะเพิ่ม damage สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอืม นี่นะครับหมดไปแล้วนะผลของ skill โอเค เปิด auto ไปเลยนะครับ นี่ เอ้ยคือมัน ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับ Akaza นะ เออ ใช้งานดีอยู่นะครับอืม อืม ใช้งานดีนะครับทุกคนสำหรับ Akaza นะ เออ cooldown ก็ไม่ได้นานนะครับเร็วค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ อืม นะครับนะนี่นะครับสำหรับ Akaza EVO นะครับเป็นตัวที่ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับอืมถ้าไม่กด skill เนี่ยถามว่าเก่งไหมก็ ก็ยังเก่งอยู่นะครับแต่พอกด skill ปุ๊บ passive ทำงานครบทุกอย่างก็ ก็คือเก่งอะครับทุกคนนะอ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ